เดินเที่ยวเล่น ก่อนกลับเยอรมัน มาเก็บถ่ายรูปวิวให้หน่อยนะ นี่นะคะ วิวที่บ้านหัวนาค่ะ ทุ่งนา เขียวชอุ่ม อันนี้ก็สวนของ ญี่ปุ่นนะคะเนี่ยลำไยติด ลำไยติดติด ต้นเดียวนะเนี่ย โอ้ ลำไยติด รอบรั้วค่ะ ต้นเดียวนะเนี่ยโอ้ติดเยอะเลย ของญี่ปุ่นค่ะน้องเขาทำ น้องหรือว่าพี่ก็ไม่รู้ มาทางวัด ค่ะ วัดบ้านหัวนา อ้าวข้าวฟ่างเลี้ยงน้องเหรอ ข้าวฟ่างเลี้ยงน้องเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เอฟหน่อย ขอเอฟหน่อย นี่ค่ะ วัดหัวนา วัด วัดหัวนา บรรยากาศยามเย็น ลมพัด เย็นสบ บายเลย ข้างวัดค่ะ ข้างวิหาร ขนุน ขนุนบ้านเพื่อน ขนุน ขนุน โอ้ ติดเยอะเนาะ ดูบ้านหัวนา เรามาเที่ยวบ้านญาติ ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ตะวันตกแล้ว ค่ะ ยามเย็นที่บ้านหัวนา มาเที่ยวบ้านญาติ โอ้ยผักสวนครัวมีครบเลย พริก โหระพา แมงลัก ต้นกล้วย ต้นยาง รั้วสมัยใหม่ ทุ่งนาหมดเลยนะคะ ทุ่งนา ทุ่งนา กล้วย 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 น้องฟอร์ตตักแดดนะลูก โอ้ย มีผักแพรวด้วย สาระแหน่ด้วย มะละกอก็มี นี่ค่ะ รั้วสมัยก่อน <laughs> รั้วสมัยนี้ นั่นนะ ทางโน้น ภูเขา สวนยางทั้งนั้น ต้นยางพาราค่ะ ทางโน้นก็เป็นทำเป็นบ้านนะคะ บ้านบ้าน โน่นทางโน้นไปทางลาวนะคะ ไปลาว ไร่ปลูกข้าวโพดกันค่ะที่นี่ ข้าวโพด ภูเขา ไปหาเห็ดหาหน่อ ข้ามลาว นะคะเขียวชอุ่มไหมเอ่ย บรรยากาศบ้านหัวนา ทุ่งนาทุ่งนาแดนนี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ค่ะ ทางโน้นทางไปสวนยางคุณพ่อทางโน้น นาท่านรองก็อยู่ทางโน้นที่เขียวๆน่ะ ที่เขียวนั่นนา นาท่านรองนะเดี๋ยวพ่อมาก็ กำหมาเข้าไปเหยียบ ยุงนะลูก ไปไปฮั่นลูกยุงยุงยุง ไปไปหายาหาไปลูกไป เดี๋ยวอย่าถ่ายวิดีโอนี่กัน ไป คนเก่ง ไปอยู่โฮมท่าเนอ น้องฟอร์ดน้องฟอร์ด นี่ค่ะ บรรยากาศวิวที่บ้านหัวนา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มี เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย มีแต่ต้นยางต้นยางต้นยาง นี่ก็ทุ่งนา กัน อันนี้ใบนี่เขาห้องยังก็ภาษาไทย ใบไอ เดี๋ยวกัน ไอ้ต้นอะไรนะ ต้นจันจันนี่แหละ
ต้นเสียจัน
ใช่ บ้านเราเรียก ตะเภาควาย อุ้ยเปลี่ยน ถามเปลี่ยนเหรอ หญ้าของน้องฟอร์ด ถือเหล็ก บ่ถือเหล็กกระจม ถือกระจม
เออแต่สามสามหนึ่งแต่
โอ้ยอันนี้ ต้นอันนี้ละมุด มังคุดเออ ฮะ ละมุด
เจละมุด ลุงหนาน
ละมุด
ตะเภาควายตั้งภาษาไทยเรียกยัง จันจ่อ
ฮะ
จันจ่อ
จันเจ้าอ๋อเป็นละมุด อันนี้ใบโหระพาแดง โหระพาแดงใช่ไหม อันนี้จันจ้อจันจ้อ มีครบชุดเลย ต้นแค่นี้ก็ติดเลยนี่มังคุด ละมุดละมุด อ่าไปยุดหัวน่ะเลี้ยวแล้วเนอะหัว อุ้ยเสริมว่า อุ้ยหาบอลไทยครับพอ ล้อมเสร็จแล้วเด้อ หัวสมัยใหม่ โอเคนะไท แล้วล้อมปุ่นน่ะสุดยอดปุ่นละ มาตาแสง ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ม่วงหาวมะนาวโหนี่ค่ะ นี่ติดดกดกนี่ นี่ มันสุกแล้วนั่นน่ะสุกแล้วน่ะสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว ม่วงหาวมะนาวโห หลังบ้านค่ะหลังบ้านหลังภูเขา ท้องฟ้ายามเย็น ท้องฟ้ายามเย็น